สวัสดีค่ะ Mama Haga ค่ะ ตอนนี้มาม่ามีรูทีนตอนเช้าใหม่เพิ่มขึ้นมานะคะ เช้านี้ก็เลยเดินออกมาพร้อมกับเด็กๆค่ะ แยกกับเด็กๆแล้วนะคะ ป่าเราก็ไปตามทางของเรากันค่ะ ช่วงเวลาที่เด็กๆเดินไปกลับโรงเรียนนะคะ นอกจากพ่อแม่ที่จะต้องผลัดเวรกันไปยืนเฝ้าเด็กๆแล้วนะ ก็ยังมีคุณลุงคุณป้าที่เป็นอาสาสมัครนะคะ มายืนคอยดูแลเด็กๆตรงจุดที่เป็นทางแยกต่างๆด้วยนะ มากันทุกเช้าเลยค่ะ รูทีนใหม่ของมาม่านะ ตั้งแต่กลับมาจากเมืองไทยนะคะ ก็คือการมาออกกำลังกายที่ฟิตเนสค่ะ หลังจากที่ไปตรวจสุขภาพมานะ ก็คือร่างพังมาก ทั้งน้ำตาลและไขมันก็คือแบบกระฉูดมากนะคะ คือใกล้ๆจะเกินเกณฑ์แล้วล่ะ แล้วก็กลับไปเจอเพื่อนไซโคอีกนะคะ ก็เลยแบบต้องทำอะไรสักอย่างแล้วล่ะ ต้องมีการขยับร่างบ้างอะไรบ้างนะคะ โอเค การออกกำลังกายแบบหอยทากหอยทากก็จบแล้วนะคะวันนี้ ก็หลังจากที่เล่นแต่ละเครื่องเสร็จนะคะ ก็ต้องฉีดน้ำยาฆ่าเชื้อนะ แล้วก็เช็ดเครื่องให้เรียบร้อยทุกครั้งค่ะ แล้วหลังจากการสังเกตการณ์นะ คนที่นี่นะคะ คือเช็ดแบบทุกซอกทุกมุมมากค่ะ แม้แต่ที่วางเท้าเขาก็เช็ดกันนะ เราก็เลยแบบต้องเช็ดกับเขาด้วยนะคะ ซึ่งฟิตเนสตรงนี้นะคะ ดีอย่างที่ออกจากประตูฟิตเนสก็เลี้ยวเข้าประตูซูเปอร์ได้เลยนะ ตอนนี้ประมาณสัก 9:30 นะคะ ซูเปอร์ก็เพิ่งจะเปิดพอดีนะ ก็เลยออกจากฟิตเนสก็เลี้ยวเข้าซูเปอร์ซื้ออาหารมื้อเย็นวันนี้ได้เลยค่ะ ซึ่งการที่ได้มาซูเปอร์ทุกวันนะคะ ก็ทำให้หม่าม้าได้เปลี่ยนนิสัยอีกอย่างหนึ่งนะ ก็คือจะไม่ซื้อตุนตุนตุนเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะคะ จะซื้อใช้วันต่อวันนะ วันละนิดวันละหน่อยนะคะ ช่วงที่ออกกำลังกายเราก็จะแบบคิดไปด้วยว่าเย็นนี้เราจะทำอะไร หรือว่าดู YouTube นู่นนี่นะคะ ก็จะได้ไอเดียว่าเย็นนี้จะทำอะไรกินนะคะ เราก็จะซื้ออย่างนั้น วันนี้จะทำข้าวหน้าหมูย่างนะคะ อันนี้เห็ดเอรินกินะคะ ที่เมืองไทยเรียกออรินจิ ออริจิเนาะ วันนี้ถูกนะคะ 88 เยนเอง เดี๋ยวจะซื้อไปผัดเนยนะ พี่มิโซะชอบกินค่ะ อันนี้ถั่วงอกหัวโตนะคะ มาม่าชอบ เดี๋ยวจะซื้อไปผัดน้ำมันงาแล้วก็ปรุงรสนะคะ ถูกด้วย ถุงละ 68 เยนเอง วันนี้จะทำบูตาด้งนะคะ หรือว่าข้าวหน้าหมูย่างนะ ก็จะซื้อหมู3ชั้นสไลด์นะคะ ที่เป็นแบบหนานิดนึง แต่ว่ามันมีแค่แพ็คเดียวเองนะ ก็เลยต้องเอาสันนอกไปด้วยนะคะ ต้นหอมแบบต้นวันนี้แพงจังเลยตั้งเกือบ 60 บาทนะคะ ก็เลยเอาเป็นแบบหั่นซอยแล้วแล้วกันนะ กล่องละประมาณ 30 บาทค่ะ เรามาซูเปอร์เช้าเกินนะ เขายังจัดของกันไม่เสร็จเลยนะคะ เดี๋ยวจะเอาเต้าหู้ไปเผื่อทำซุปมิโซะด้วย อันนี้แบบน่าเอ็นดูมากเลยอ่ะ ก้อนละ1คำเองนะ แพ็คละประมาณ 30 บาทนะคะ อันนี้เต้าหู้แพ็คละเกือบๆ 30 บาทเหมือนกัน เต้าหู้อ่อนสีขาวนะคะ พอละวันนี้ไปจ่ายเงินกัน ถ้าเราไม่รับถุงนะคะ ก็เอาการ์ดใบนี้นะวางลงไปในตะกร้า แล้วเขาก็จะลดให้ 2 เยนค่ะ วันนี้ทั้งหมด 1,529 เยนนะคะ ประมาณ 510 บาทได้ค่ะ จ่ายตลาดเรียบร้อยเดินกลับบ้านกันค่ะ ช่วงสายๆแบบนี้นะคะ ก็จะมีคุณครูจากศูนย์ฝากเลี้ยงเด็กนะ พาเด็กๆออกมาเดินเล่นกันประจำเลยค่ะ เมื่อเช้าก่อนที่จะออกไปฟิตเนสนะ มาม่ามีเอาผ้าห่มใส่เครื่องซักเอาไว้นะคะ กลับมาก็ซักเสร็จพอดีนะ เดี๋ยวจะเอามาตากค่ะ เป็นผ้าห่มบางๆสำหรับฤดูร้อนนะคะ ตอนนี้มันเปลี่ยนเป็นฤดูใบไม้ร่วงแล้วนะ เริ่มหนาวแล้วค่ะ ต้องใช้ผ้าห่มที่หนาขึ้นนะคะ ผ้าห่มบางๆก็จะเอามาซักแล้วก็พับเก็บใส่ตู้แล้วค่ะ วันนี้แดดแรงมากเลยนะ อากาศเย็นๆนะคะ แต่ว่าแดดนี้แสบหน้ามากเลย ไหนๆก็แดดแรงขนาดนี้แล้วนะ เอาหมอนของเด็กๆออกมาตากแดดด้วยเลยค่ะ อากาศช่วงนี้มีความย้อนแย้งมากนะคะ พัดลมก็ต้องมี ฮีเตอร์ก็ต้องมา เพราะว่าบทจะหนาวก็หนาวขึ้นมา บทจะร้อนก็กลับมาร้อนอีกแล้ว งงไปหมด ทำงานบ้านนู่นนี่เสร็จนะคะ กำลังจะออกจากบ้านพอดีเลยนะ มีของมาส่งค่ะ เดี๋ยวให้ดูว่ามันคืออะไร จริงๆป๊าป๊าก็พูดไว้แล้วแหละ แต่มาม่าลืมไปแล้วนะ ว้าว นี่ ลูกพลับค่ะ ลูกพลับนะ ของตอบแทนจากการจ่ายภาษีนะคะ นี่ จ่ายให้จังหวัดคุมาโมโตะ มีคุมะมง คุมาโมโตะที่เราจ่ายไปแล้วเขาจะส่งผลไม้มาให้เรา4ครั้งนะคะ ที่เคยมีสตรอเบอรี่มีอะไรนะ อันนี้เป็นคิวลูกพลับนะคะ ลูกใหญ่มาก โอ้ใหญ่กว่ามืออะ เห็นไหม ได้มา1 2 3 4 6ลูกนะคะ ลูกพลับ6ลูก ตอนที่เรา อยู่เมืองไทยป๊าป๊าบอกว่า เขาส่ง แตงโมค่ะ แตงโมมาให้ลูกใหญ่มาก แล้วป๊าป๊าอยู่คนเดียวเนาะ ก็เลยแบบกินไม่หมดแน่นอน ก็เลย เอาไปให้ข้างบ้าน <laughs> ข้างบ้านเลยได้รับแตงโมลูกใหญ่มากไป แต่ผิวมันก็ไม่ค่อยสวยนะ แต่ว่ามันแบบมีความใหญ่อะ นี่อาจจะต้องรอนิดนึงนะคะ เพราะว่ามันแบบ เขียวอยู่เลยอะ ลูกพลับจากคุมาโมโตะค่ะ ตอนนี้ประมาณเที่ยงนะคะ ตอนแรกลังเลลังเลนะว่าจะออกมาดีหรือเปล่า แต่ในที่สุดก็ออกมานะ <laughs> มาม่ากำลังจะไปการ์เด้นเซ็นเตอร์นะคะ จะไปดูต้นไม้ดอกไม้มาปลูกเพิ่มในสวนสักหน่อยนะคะ จริงๆอาทิตย์ที่แล้วไปซื้อมาล็อตหนึ่งแล้วนะ แต่พอเอาลงปลูกจริงๆแล้วก็ ยังดูมีพื้นที่ว่างๆเยอะนะ มันดูโหลงเหลงโหลงเหลงนะคะ เลยจะไปหาซื้อมาเติมให้ดูดีขึ้นนิดนึงค่ะ โอเค ตอนนี้เรามาถึง Garden Center แล้วนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกัน ว่ามีต้นไม้ดอกไม้อะไรให้เราซื้อไป ปลูกเพิ่มปลูกเสริมกันบ้างนะคะ ไป โอ้โห พุ่มสุดๆ มันคือดอกอะไร เบญจมาศเหรอ ดอกนี้ทนได้ถึง0องศานะคะ ถ้าหน้าหนาวแบบหนาวจัดๆก็คงจะไม่ไหว ได้ประมาณช่วงนี้แหละ ครั้งที่แล้วเอาดอกนี้ไปหลายเหมือนกันนะ ต้นนี้เขาเขียนว่าได้1ปีนะ ได้ตลอดปี สีน่ารักเหมือนกันเนาะ ไม่แพงเท่าไหร่ 298 เอาสีเข้มกับสีอ่อน ดอกนี้ก็สีน่ารักเอาไปดีกว่า128ครั้งที่แล้วก็เอาไปแล้วนะคะหลายเลยแหละแต่ว่ามันแบบปลูกแล้วมันไม่เต็มเลยเอาไปถมหน่อยเอาไปถม สีน่ารัก สีนี้ก็น่ารัก เอานี่เลย cherry sage ที่หาอยู่ แต่อันนี้เป็นสีชมพูนึกว่ามันเขาจะขายหมดไปซะละ แต่ว่าแพงกว่าตอนหน้าร้อนนะคะ ตอนหน้าร้อนรู้สึกจะแบบ198อะไรเงี้ย มันโตง่ายเป็นพุ่มง่าย ตอนนี้ที่บ้านมีขาวแดงอยู่ เอาชมพูไปมั่งดีกว่า มันเป็นพุ่มสวยดี ต้นนี้ได้ถึง-10 องศา สตรองมาก ต้นนี้ล่ะ ต้นนี้ก็น่ารักเนาะ แต่ต้นนี้ไม่บอกว่ากี่องศา ได้เดือน9เดือน10 11 12อันนี้เป็นพวกแบบเลื้อยๆกึ่งๆคลุมดิน กึ่งๆกระบองเพชรอะไรอย่างนี้บอกไม่ถูก <laughs> ต้นนี้น่ารักอะ มันจะแผ่นะคะ อันนี้เขาจัดเป็นแบบ รวมๆให้หลายๆอย่าง 547 ถ้าซื้ออย่างเดียว 248เลือกอันที่แดงๆหน่อยเนาะ จัดแบบนี้น่ารักจังเลย มันต้องปลูกรวมกันหลายๆอย่างแบบนี้เนาะ มันถึงจะน่ารัก น่ารักอะแบบเนี้ย งาม อันนี้มีดอกเล็กๆ ปาเข้าไปเท่าไหร่แล้วเนี่ย แต่อย่างเงี้ยที่บ้านนะมีหลายอย่างอยู่เหมือนกันนะคะ แต่แบบ กระจัดกระจายอยู่ทั่วๆไป ต้องไปเก็บมันมารวมๆกัน ดอกอันนี้ก็น่ารักจังเลย ทนหนาวหรือเปล่า อ่านแล้วนะคะ เขาบอกว่า Four Season Four Season ก็ไปอยู่ด้วยกันปะ น่ารักอ่ะ มีหลายสีด้วย 360 เยน Four Season จริงหรือเปล่า ไปอยู่บ้านเราเดี๋ยวแบบซีซั่นเดียวจอด สีขาวก็น่ารัก เท่าไหร่แล้วเนี่ย อันนี้ยังไม่ค่อยบาน เดี๋ยวให้มันไปบานที่บ้านเรา ตรงนี้เป็นมุมเฮิร์บต่างๆนะคะ นี่ชะพูก็มีนะ ทำเป็นเล่นไป เดี๋ยวนี้มีผักไทยเยอะนะคะ อันนี้ก็กะเพราแล้วเนี่ย กะเพราบ้านเราแต่มันจะหมดเวลาแล้วถ้าเราซื้อไป เฮ้ย นี่ ใบอะไรนะที่ใส่ลาบ ทำไมเป็นอะไรที่ชอบลืมชื่อใบนี้ทุกทีเลย ใบแพ้ว เฮ้ย มาถึงจุดที่มีใบแพ้วขายอ่ะ อันนี้เซลเลอรี่ อันนี้เป็นพวกต้นไม้สีเงินเงิน เหมาะกับหน้าหนาวได้บรรยากาศ ว่าจะเอานี้ไปให้มันเลื้อยเพิ่มที่บ้านหน่อยนะคะ ของที่เคยมีมันตายไปแล้ว มันทนหนาวอยู่นะเนี่ย เลื้อยเก่งมากต้นเนี้ย ต้องพอก่อนแล้วล่ะ ไม่รู้เท่าไหร่ละเนี่ย <laughs> รถคันนี้ สรุปทั้งหมดนี้จ่ายไป 6,526 เยนนะคะ ประมาณ 2,200-2,300 บาท แพงจริงอะไรจริงต้นไม้ที่ญี่ปุ่น กลับจากซื้อต้นไม้แล้วนะคะ แล้วก็กลับมาถึงบ้านก็เป็นเวลาเด็กๆกลับมาบ้านพอดีนะ แล้วพอดีมิลินเขาตาแบบ แดงๆบวมๆนะคะ เหมือนจะกุ้งยิงยังไงไม่รู้แหละ แต่เขาก็บ่นคันๆเจ็บๆมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะคะ แต่ว่า พอกลับมาจากโรงเรียนวันนี้แล้วแบบ บวมๆแดงๆนะคะ ก็เลยพาออกมา หาหมอตานะคะ แต่ว่าเขาไม่ให้คนเข้าไปเยอะนะ ก็เลยให้ป๊าป๊าพาขึ้นไป น่าจะได้เรื่องได้ราวมากกว่า <laughs> มาม่าก็เลยจอดรถรออยู่ข้างล่างนะคะ มากินข้าวกัน ตอนนี้เกือบๆจะ1 ทุ่มแล้วนะคะ หาหมอประมาณ2 ชั่วโมงเนี่ย สรุปว่าหาหมอนานมาก นานกว่าที่คิดไว้มากๆเลยนะคะ ตอนนี้ประมาณ1 ทุ่มแล้วนะ ก็เลยกลับไปทำอาหารเย็นไม่ทันแล้วนะคะ เลยได้แต่โทรเรียกพี่มิโซะออกมานะ ให้มากินข้าวข้างนอกกันเลยนะคะ ก็เลยมากินร้านราเมงของคุณลุงคุณป้านะ เราเคยมากินกัน 4-5 ครั้งแล้วล่ะร้านนี้นะคะ คุณลุงคุณป้าเขาทำกันเอง2 คนนะคะ นอกจากราเมงเราก็มีอาหารเซตอื่นๆอีกนะ แต่ว่าพ่อลูกก็นะขาประจำราเมงนะคะ ส่วนมาม่าก็เบื่อๆเนาะ ก็สั่งข้าวผัดก็เบื่ออีกนั่นแหละ <laughs> แต่ก็ทำไงได้ คุณลุงเจ้าของร้านนะคะ ไปเป็นซานตาคลอสให้โรงเรียนแถวนี้ทุกๆปีเลยนะ มีการ์ดขอบคุณจากเด็กๆมาติดรอบร้านเลยค่ะ กินกันเสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้2 ทุ่มแล้วนะ เดี๋ยวต้องกลับบ้านละ เด็กๆต้องรีบอาบน้ำทำการบ้านอีกนะคะ
อาทาพาตามาดู รูปู
อืม
ตาดู รู ตาดู หูลา หูล มีร
อื
ู
ม
ลาดูงู งู
อืม
ดูปลาปู
อืม
รู รูรูมีงู <coughs> ตาดีตา
ต่อเต่าครับ
ที
ต่อเต่าครับ
ตี ตี ต่ออี
ตออีตีอืม
อีตี ตี ถึงไหนแล้ววะ
ตาตี
ตีงู
อืม
อา ทูขา
ทอถุงทออู
ถู
อืม
ขา ดูดีดี
อืม
ยาทา ฟีเหรอ
ฟอฝา
ฟออีฝี
อืม
ตาชูปู นา มีปู
เก่งอ่ะ อ่านได้ไงอ่ะすごいโซ พี่มิโซ
何
<laughs> เก่งมากเลยครับ
โอ้